ขอบไดเออร์ isuzu 360นะทุกคน เอานี้ลงก่อนเลยครับนี่เพราะมันมี อยู่ข้างในนะครับ เอานี่ลง เอาแผ่นนี้ปิด โอ้ยมองเห็นไหมเนาะเอาแผ่นนี้ปิดครับ นะครับเนี่ย มันก็จะอยู่แบบนี้นะทุกคนเนี่ย แล้วเราก็เอาแผ่นนี้ลงเนี่ยแผ่นนี้ลงเลยเนี่ย นี่ครับมันจะปิ้นแบบนี้เนี่ยใช่ไหม แล้วแผ่นเหล็กนี่ลงแผ่นเหล็กนี้เจ้านูนๆนี่ลงนะเนี่ย ทับไปเลยทุกคนเนี่ย แค่นี้แหละครับเดี๋ยวเอาน็อตใส่เลย เอา น็อตใส่นะครับ <coughs> น็อตก็เอาหัวฝั่งนี้ลงเลยนี่ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยอ่ะ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็มือกดไว้ งายหัวมันขึ้นมา เอานี่ใส่นี่แผ่นนี้เนี่ย ยัดลงนี่เลย นี่ครับแผ่นปิดอากาศลมมันเนี่ย น็อตใส่หัวหน้า น็อตใส่ครับขันให้แน่น ขันให้แน่นนะครับทุกคนนี่กันอากาศรั่วขันเลยครับ ปัก แน่นแล้วครับ ขันแน่นแล้วก็จะประมาณนี้เอาผ้านี่ลง ผ้าขาวนี่รองพื้นเลย ยัดลงไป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 แป๊บหนึ่ง
สารกันชื้น
ยัดลงไปครับ สารกันชื้นลงหัวหน้า เทลงเลย เทลงไปเลยเขย่าเขย่าเขย่าให้มันตรงทุกคนให้มันแน่น แล้วก็เอาผ้านี่รองครับ ผ้านี่รองเอา นี่เลย ผ้านี่รอง เหล็กตะข่ายนี่ลง เราก็ปรับให้มันตรงก่อน ปรับให้มันตรงครับ แล้วก็เอาสปริงใส่ทุกคน เตรียมเอาแผ่นนี้ปิดแต่ต้องใส่วาล์วตรงนี้ก่อนนะ ใส่แล้วก็ใส่วงยางทุกคนขอบยางนี้ใหญ่เล็กไปเอาอีกตัวหนึ่ง เอาตัวนี้ใส่นะครับ สวยงามเลย แล้วก็ปิดลงทุกคนเนี่ยตอนปิดเดี๋ยวผมหยุดไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมใส่น็อตแล้วค่อยเปิด นี่นะครับหลังจากยิงเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้แหละกลมๆแบบนี้แหละครับไปต่อ เอาลิงใส่นี่ครับ แล้วก็ลงนี่เลยนี่มีน็อต4รูนี่ นี่ ใช้ นี่ครับใส่แบบนี้แหละเนี่ย ใส่น็อตยึดน็อตเลยยึดน็อต4ตัว ขันน็อตเสร็จแล้วก็ใส่โอลิงใหญ่เลยทุกคนนี่ขอบล่างอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ขอบล่างนี่นะครับนี่ลงเลยโบ๊ะบะ โอ้ปุ๊บใส่กล่องใหญ่เลย